คือว่า จะต้องพยายามทุกวิถีทางไม่ให้เกิดความสูญเสียหรือความเสียหายใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะต่อร่างกายชีวิตของพี่น้องประชาชนและทรัพย์สินต่างๆ ผมกราบเรียนว่าได้กำชับตรงนี้หลายครั้ง และได้ยืนยันว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นั้นจะต้องเปิดโอกาสให้สื่อสารมวลชนทั้งในและต่างประเทศ สามารถที่จะสังเกตการได้อยู่ตลอดเวลา และ หากมี ปัญหาการปะทะ การบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปดูแลว่าทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายใดได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด รวมไปถึงว่าหากมีข้อมูลข้อเท็จจริงประการใดที่บ่งบอกถึงการไม่ปฏิบัติตามนโยบายนี้ ก็จะต้องมีการตรวจสอบและชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบโดยเร็วที่สุด ดังจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติการซึ่งเริ่มขึ้นประมาณ ช่วงเช้ามืดของวันที่ 13 ที่บริเวณแยกดินแดงนั้น ต่อเนื่องตลอดทั้งวันในหลายจุดในกรุงเทพมหานคร ทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะได้มีการรายงานข้อเท็จจริงต่างๆให้รับทราบ รวมทั้งเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ได้รับบาดเจ็บ รวมไปถึงข้อสงสัยว่าจะมีผู้ใดเสียชีวิตหรือไม่ ไม่เพียงแต่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายความมั่นคงครับ แต่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาล การบริการฉุกเฉิน การบริการสาธารณสุข ก็จะเป็นผู้ที่คอยชี้แจงและให้ข้อเท็จจริงต่างๆมาโดยลำดับ ก็ผมกราบเรียนว่าตัวผมเองได้ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ว่ามีปัญหาหรือไม่ รวมทั้งท่าน ผู้บริหารระดับสูงฝ่ายความมั่นคงทุกคนก็ได้ยึดถือนโยบายนี้และปฏิบัติในเช่นนี้ตลอดทั้งวันในวันที่ 13 เมษายน จนในที่สุด กล่าวได้ว่าการคลี่คลายสถานการณ์ตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานคร ก็ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย เหลือเพียงแต่ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งซึ่ง ยังคงชุมนุมต่อเนื่องอยู่บริเวณรอบๆทำเนียบรัฐบาล คืนวันที่ 13 ผมก็ได้มีการประชุมฝ่ายความมั่นคงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป แล้วก็ได้ตัดสินใจกันครับว่า จะไม่มีการเข้าสลายผู้ชุมนุม บริเวณรอบๆทำเนียบรัฐบาลเนื่องจากกังวลว่า นำไปสู่ความสูญเสียได้ แต่ได้ตัดสินใจ ใช้วิธีการในการที่จะตรึงสถานการณ์รอบๆทำเนียบรัฐบาลไว้ด้วยการเคลื่อนกำลังพลและบุคลากรต่างๆเข้าไป โฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อขอให้ผู้ชุมนุมนั้นได้สลายการชุมนุม และก็ต่อมาในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ทางผู้ชุมนุมก็ได้ตัดสินใจที่จะสลายการชุมนุมไป แม้การชุมนุมจะยุติลงรอบๆทำเนียบรัฐบาล ก็ปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่ง ซึ่งยังคง มีการชุมนุมต่อเนื่องในบางพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร เช่นที่แยกวังแดง ลานเจษฎาบดินทร์หรือสนามหลวง ผมก็ได้ให้นโยบายว่าขอให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนั้นใช้วิธีการเข้าไปพูดคุยเพื่อร้องขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติ กราบเรียนท่านประธานย้ำอีกครั้งครับว่า เหตุการณ์ทั้งหมดในช่วงนั้นดำเนินการไปอย่างเปิดเผยโปร่งใส และเป็นไปตามนโยบายที่กระผมได้มอบไว้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในแง่ของการดำเนินคดีนั้น ก็ได้ให้นโยบายชัดเจนครับว่า แม้ว่าจะมีผู้กระทำผิดกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเมื่อมีการประกาศพระราชกำหนดแล้วการชุมนุมไม่สามารถกระทำได้ แต่ว่า ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ซึ่ง ไม่ได้มีการสนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนั้น ก็ไม่ได้มีการดำเนินการอะไร ก็สามารถอำนวยความสะดวกให้เดินทางกลับบ้านได้ มีเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมยุยงให้เกิดการใช้ความรุนแรงและการกระทำที่ผิดกฎหมายเท่านั้นซึ่งก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปไม่ว่าจะเป็นตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือพระราชกำหนดประกอบกันไป เหตุการณ์ทั้งหมดที่มีการตรวจสอบนั้นก็พบว่ามีผู้เสียชีวิต2ราย ซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ของการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุม กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนางเลิ้ง มิได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ เราพยายามที่จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเมื่อทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์ของการปะทะกันแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปทัน ซึ่งก็ขอกราบเรียนว่าพวกเราทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและมีการนำส่งโรงพยาบาลทั้งหมดนั้นซึ่งมีทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ และฝ่ายพี่น้องประชาชนทั่วไปทั้งที่เป็นผู้ชุมนุมหรือประชาชนกลุ่มอื่นๆ ก็มีการตรวจสอบครับว่า ในส่วนที่ได้รับบาดเจ็บ จากกระสุนปืนนั้น จะมีอยู่ก็คือทหาร4นาย และประชาชน2ราย ซึ่งก็ได้มีการตรวจสอบว่า กระสุนปืนนั้น ไม่ใช่เป็นลักษณะที่ทางเจ้าหน้าที่ใช้ในการปฏิบัติการในการที่จะ คลี่คลายเหตุการณ์ตามจุดต่างๆตามที่กระผมได้กราบเรียนมาแล้ว นอกจากนั้นเมื่อต่อมามีข่าวว่าพบศพสองศพ ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้มีการไปตรวจสอบครับว่า บุคคลทั้งสองนั้น ยังมีชีวิตอยู่ในคืนของวันที่ 13 เมษายน ซึ่งก็เป็นเวลาหลังจากที่ มีการคลี่คลายสถานการณ์ตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครไปหมดแล้ว แล้วก็ผู้ที่ ให้การในการสืบสวนสอบสวนที่พบบุคคลทั้งสองในช่วงสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนั้นก็ยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนั้นไม่ได้เข้าไปร่วมชุมนุม แต่ประการใด เพราะฉะนั้นอยากจะกราบเรียนครับว่าการดำเนินการทั้งหมด ก็ผ่านไปตามแนวนโยบายที่รัฐบาลได้ให้ไว้ อย่างไรก็ตามครับ ผมเองทราบดี ว่าอาจจะมีข้อสงสัย อาจจะมีข้อมูลจากส่วนต่างๆซึ่ง ย่อมจะเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนหรือเพื่อนสมาชิก ในการที่จะสอบถามได้ ดังนั้นส่วนหนึ่งของการขอเปิดประชุมตามมาตรา 179 ในวันนี้ ก็เป็นการเปิดโอกาส ให้ท่านนำเสนอข้อมูลต่างๆได้ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันตรวจสอบและก็หาข้อเท็จจริงเพื่อชี้แจงประชาชนต่อไป แต่ขอยืนยันครับว่า แนวทางของรัฐบาลที่ผ่านมาไม่มีเรื่องใดเลยที่เป็นลักษณะของการที่จะ จงใจใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนที่สำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายทั้งหมดของการทำงานไม่ใช่เรื่องของการเข้าปราบปรามในเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองแต่เพื่อรักษากฎหมาย หลังจากนี้ไปผมก็ได้ให้นโยบายชัดเจนครับ นับตั้งแต่การปฏิบัติการต่างๆสิ้นสุดลงผมบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีฝ่ายใดทางการเมืองชนะอย่างแน่นอน แต่เป็นเรื่องของการนำความสงบสุขกลับคืนมาเพื่อที่จะ เอาเวลาที่อยู่ในความสงบนั้นมาพูดคุยกันถึงทางออกในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดำรงอยู่ในสังคมของเราต่อไปซึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดที่กระผมได้ขอกราบเรียนท่านประธานเพื่อเปิดการอภิปรายทั่วไปและรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกรัฐสภาในวันนี้ ผมขอกราบเรียน เป็นประเด็นสุดท้ายครับว่า วันนี้ เป็นวันที่พวกเราในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย จะต้องช่วยกันสร้างศรัทธา ให้กับระบบรัฐสภา และระบบการเมือง เป็นวันที่เราต้องตัดสินใจครับว่า เราจะ ใช้สถาบันแห่งนี้ เพื่อสมานแผลต่างๆในสังคม หรือเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในสังคม ที่ต้องกราบเรียนอย่างนี้ผมย้ำอีกครั้งครับว่า ผู้ที่คิดไม่เหมือนกับรัฐบาลผู้ที่ต่อต้านผม จำนวนมาก ผมเชื่อว่าเป็นความคิดในทางการเมืองที่บริสุทธิ์ และผมก็ยังยืนยันที่จะรับฟังแนวทางความคิดเหล่านั้นและจึงได้เสนอไปแล้วว่า ประเด็นข้อเรียกร้อง บางประเด็น เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปการเมืองนั้น เราจะเดินหน้าอย่างเต็มที่ ในอดีต เราเดินหน้าอยู่แต่อาจจะตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของรูปแบบวิธีการในการดำเนินการ วันนี้เราควรจะมาช่วยแสวงหาความชัดเจนว่าเราจะเดิน